สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับผม วันนี้ก็มาตีผึ้งเหมือนเดิมครับ นี่ปาดไปนิดนึงแล้วนะครับผม อยู่สูงนะครับผม กิ่งมันยื่นด้วยมันอันตรายนะครับ มาคนคนเดียวด้วยครับ ไม่มีคนช่วยนะครับผม น้ำก็น่าจะได้ประมาณสี่โลอยู่นะครับผม ตัวอ่อนขาวจั๊วะครับ งามเลยนะครับผม สนใจน้ำผึ้งเดือนห้า ตัวอ่อนก็ทักมาได้เลยครับผม เอาน้ำนะครับ ถ่ายยาวไม่ได้นะครับ ต้องรีบลงครับ ต้นจามจุรีนะครับผม เปาะ แล้วมันกิ่งยื่นด้วยนะครับ ลมครับ อันตรายนะครับผม สวยนะครับ เดี๋ยวขอปาดสักครู่นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่สูงนะครับ มันกิ่งยื่นนะครับผม ขึ้นยากลงยากอีก โอ้โห กว่าจะได้ทีละขวดไม่ง่ายนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำผึ้งเดือนห้าแท้ๆนะครับผม วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวขอปาดก่อนนะครับ ก็ลงมาเรียบร้อยนะครับผม ข้างบนไม่มีมุมตั้งกล้องนะครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ลงมาก็ พอน้ำพอได้นะครับผม นี่ครับ เกสรดอกประดู่นะครับผม หัวนี้น่าจะประมาณ สี่ห้า โลได้ครับผม แล้วก็จะมีตัวอ่อนนะครับผม นี่นะครับ ตัวอ่อนน่าจะได้ประมาณสามโลอยู่นะครับพี่น้อง สนใจก็ทักมาได้นะครับผม ทั้งตัวอ่อนทั้งน้ำผึ้งนะครับผม จัดส่ง ทุกจังหวัดนะครับผม ถ้าตัวอ่อนนี่จะเป็นส่งห้องเย็นนะครับ ค่าส่งอาจจะแพงนิดนึง แต่ว่ามันมีประกันนะครับผม จะไม่เน่าไม่เสียนะครับผม แต่ว่าถ้าส่งธรรมดานี่มันจะเสียนะครับ แล้วก็ไม่มีประกันให้นะครับผม น้ำผึ้งนี่คือมีประกันให้ตลอดนะครับผม รับประกันแท้ รับประกันสะอาด ขันสะอาดนะครับผม ใส่ถุงมืออุปกรณ์ทุกอย่าง คั้นน้ำผึ้งอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ไปใช้อย่างอื่นนะครับผม วันนี้ก็ สิบเจ็ด เมษายนนะครับผม สวยๆนะครับ ตัวอ่อนก็งามๆนะครับผม น้ำผึ้งนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเกสรนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะหามุมตั้งกล้องดีๆให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม สำหรับ